สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวรรณกรรมที่เอ่อต้องบอกว่าทั้งทรงพลังแล้วก็ชวนให้คิดตามเยอะมากครับ กับเรื่องสั้นเรื่อง ไม่มีแล้วดอกไม้วางบนหลุมฝังศพของคุณกมลวัฒน์ อัมวรรณครับผม เรื่องนี้เปิดมาก็คือ เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังพยายามหนีอะไรบางอย่าง เขาพาครอบครัวออกจากกรุงเทพ หนีจากชีวิตคนเมือง หนีจากความเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ของภรรยา กลับไปที่บ้านเกิดในต่างจังหวัด ก็หวังว่า เออ กลับไปน่าจะเจอชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น
ค่ะ กลับไปด้วยความหวังเนาะ
ใช่ครับ แต่พอกลับไปถึงจริง ๆ กลับกลายเป็นว่าเอ่อความตายมันไม่ได้หายไปไหนเลย แค่เปลี่ยนรูปแบบไป กลายเป็นเรื่องน่าเศร้าที่มันดันไปเชื่อมโยงกับเรื่องอาหาร เรื่องเกษตรสมัยใหม่ซะอย่างนั้น
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกประสบการณ์ของตัวละครนี้กัน ว่าเรื่องนี้จริง ๆ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ลองดึงประเด็นที่มันซ่อนอยู่มาคุยกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเลยคือชีวิตในเมืองก่อน ตัวเอกกับภรรยานี้ก็คือคนเมืองทั่วๆไปเลยทำงานบริษัท
ค่ะ ชีวิตสะดวกสบาย
ใช่ครับ หาซื้อของกินง่ายๆ จากซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้ แต่แล้วอยู่ๆภรรยาก็เริ่มป่วย อาการก็แปลกๆนะครับ
ป่วยแบบหาสาเหตุไม่เจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งเหนื่อยง่าย ลิ้นรับรสไม่ได้ไปเฉยๆ ผิวหนังก็มีผื่นมีจ้ำๆขึ้นมา ปวดเมื่อยตามตัว
โห
เป็นอย่างนี้อยู่ตั้ง สาม ปี หาหมอกี่ที่ก็ไม่เจอสาเหตุ ยิ่งตอนท้องอาการยิ่งหนัก ลูกที่คลอดออกมาก็เลยอ่อนแอไปด้วย
อืม น่าเห็นใจมากเลยค่ะ มันคงทรมานน่าดูอะ
ครับ เป็นความทุกข์ที่แบบ มันมองไม่เห็นทางแก้เลย จนวันหนึ่งจุดเปลี่ยนมันมาถึง เขาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่อยู่เมืองนอก
อ๋อ ค่ะ
เพื่อนคนนี้เขาเล่าสิ่งที่เรียกว่า นิทานเรื่องใหม่ให้ฟัง
นิทานเรื่องใหม่
ครับ เกี่ยวกับโลกของอาหารที่เรากินกินกันทุกวันนี่แหละ ซึ่งพอได้ฟังแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนความคิดเขาไปเลย ไอ้นิทานเรื่องใหม่ที่ว่านี่มันคืออะไรล่ะครับ
คำว่านิทานตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันเหมือนแบบเรื่องจริงที่มันเหลือเชื่อจนเกือบจะเป็นนิทานไปแล้ว แต่เนื้อหาจริง ๆ มันคือความจริงที่เอ่อค่อนข้างน่ากังวล เกี่ยวกับระบบอาหารแบบอุตสาหกรรมที่เราจะเจอกันอยู่ ที่มันถูกผูกขาดถูกควบคุมโดยบริษัทอาหารใหญ่ ๆ ไม่กี่เจ้าเองค่ะ
อ๋อ ครับครับ
บริษัทพวกนี้เขาควบคุมแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืช มีการตัดแต่งพันธุกรรม หรือที่เราเรียกกันว่า จี เอ็ม โอ
จี เอ็ม โอ นี่คือปรับเปลี่ยนยีนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปรับเปลี่ยนยีนของพืชของสัตว์เพื่อให้ได้ผลผลิตเยอะๆ หรือมีคุณสมบัติตามที่เขาต้องการ มีการใช้ฮอร์โมนเร่งให้สัตว์โตเร็วๆ แล้วที่สำคัญเลยคือการใช้สารเคมีในการเกษตรแบบ โอ้โห หนักมาก ทั้งยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมีสารพัดเลยค่ะ
อืม
และประเด็นคือเพื่อนของตัวเอกเขาไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เขามีตัวอย่าง มีการอ้างอิงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วย อย่างเช่น มีรายงานว่ากวางป่าในอเมริกาเป็นเนื้องอกกันเยอะขึ้น ซึ่งเขาก็สงสัยว่าอาจจะมาจากสารเคมีที่โปรยในไร่แถวนั้น
โห มีแบบนั้นด้วย
ใช่ค่ะ หรืออย่างสารเคมีบางตัวที่เคยใช้ในสงครามเวียดนาม อย่างสารในฝนเหลืองอะค่ะ
ครับครับ เคยได้ยินอยู่
กลายมาเป็นส่วนผสมในยาฆ่าหญ้าที่เราใช้กันทั่วไปตอนนี้ แล้วไทยแลนด์นี่นำเข้ายาฆ่าหญ้า สารเคมีเกษตรพวกนี้ติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ
จริงเหรอครับเนี่ย เพิ่งรู้เลย
ค่ะ เรื่องพวกนี้แหละค่ะที่ทำให้ตัวเอกเริ่มแบบ เริ่มคิด เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ เห็นความเชื่อมโยงระหว่างอาหารสะดวกซื้อในเมือง กับอาการป่วยแปลกๆของภรรยาของลูก ที่หาหมอกี่ทีก็ไม่หาย
อ๋อ พอได้ฟังแบบนั้นภาพมันคงชัดขึ้นมาเลยใช่ไหมครับว่าไอ้อาหารที่ดูดีดูสะอาดในซูเปอร์เนี่ย มันอาจจะเป็นต้นตอของความเจ็บป่วยที่ยาโรงพยาบาลก็เอาไม่อยู่
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องผิวหนังที่แบบแย่ลงเรื่อยๆ จนภรรยาไอเป็นเลือดเลย
อืม
หน้าที่บ้านเกิด แต่พอกลับไปจริง ๆ มันก็ไม่ง่ายอีกนะครับ
ค่ะ
คือพอไปถึงเนี่ยเขาก็พยายามจะเล่าเรื่องนิทานเรื่องใหม่เนี่ยให้ชาวบ้านฟังนะ
แล้วผลเป็นไงคะ
กลายเป็นว่าไม่มีใครเชื่อเลย แถมมองว่าเขาบ้า หาว่าเป็นตัวประหลาดไปอีก
อ้าวเหรอคะ
ซึ่งเอ่อก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในวงวนเดิม
วงวนแบบไหนคะ
ๆ ก็คือกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนทำไร่ ทำเกษตรเชิงเดียว ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ที่มันต้องพึ่งสารเคมี ต้องพึ่งยาจากร้านค้าในตลาด
อ๋อ เพื่อเร่งผลผลิตให้ทันขายทันใช้หนี้
ใช่ครับ การทำเกษตรแบบใช้สารเคมีมันกลายเป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้ว พอมีคนมาพูดอีกแบบก็เลยไม่มีใครฟัง สุดท้ายในเมื่อไม่มีใครฟัง เขาก็เลยต้องลงมือทำเอง พิสูจน์ให้เห็นไปเลย
ค่ะ คือเลือกที่จะทำให้ดู
ครับ เริ่มจากที่ดินตัวเองนี่แหละ ค่อยๆ พลิกฟื้น ขุดบ่อน้ำเอง ใช้จอบด้ามเดียวค่อยๆ ขุด
แรงตัวเองล้วนๆเลย
ใช่ครับ ปฏิเสธวิธีเกษตรแบบเดิมๆเลย หันมาทำสิ่งที่เรียกว่าเกษตรอินทรีย์
ก็คือปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ใดๆเลย
ถูกต้องครับ เริ่มหาเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิม ทำปุ๋ยหมักเอง ทำน้ำหมักชีวภาพ จุลินทรีย์ใช้เองหมด
ถึงคนอื่นจะมองว่าแปลกๆเนาะ
ใช่ครับ ถึงใครจะว่าบ้า แต่สำหรับเขา มันคงเหมือนกับการเอ่อเยียวยาความรู้สึกสิ้นหวังจากในเมืองละมั้งครับ
การลงมือทำเกษตรอินทรีย์ของตัวเอกตรงนี้มันมีความหมายลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิธีปลูกผัก แต่มันคือการปฏิเสธ คือการต่อต้านระบบที่เขาเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด
ครับ
มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย สร้างแหล่งอาหารที่แท้จริงขึ้นมาด้วยมือตัวเอง และที่สำคัญเลยอ่ะ มันคือการปลูกความหวังให้มันงอกเงยขึ้นมาใหม่ในใจจริงๆ ท่ามกลางความรู้สึกพ่ายแพ้จากเมือง มันเป็นการเยียวยาจิตใจอย่างดีเลยค่ะ
แล้วความพยายามของเขาก็ไม่สูญเปล่านะครับ มันเห็นผลจริงๆ
เหรอคะ เป็นยังไงบ้าง
ไม่นานเท่าไหร่ สวนเล็กๆของเขาก็เขียวชะอุ่มเลย เต็มไปด้วยผักปลอดสารพิษ แล้วภรรยาที่เคยป่วยหนักๆ ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มีรอยยิ้มมากขึ้น ลูกชายก็ดูสดใสแข็งแรงขึ้น
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ
พวกเขาได้กินอาหารที่มันมีรสชาติจริง ๆ มีกลิ่นหอม ได้เจอกับผักพื้นบ้านบางอย่างที่มันหายไปจากแถวนั้นเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
เหมือนได้ชีวิตกลับคืนมาเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย ความหวัง อิสรภาพ มันเบ่งบานในครอบครัวเล็กๆ ของเขาจริง ๆ แต่ว่าพอฟังถึงตรงนี้มันเหมือนเรื่องจะ happy ending ใช่ไหมครับ
ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
แต่เรื่องสั้นเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้ให้ภาพสวยงามแค่นั้นน่ะสิครับ ตรงนี้แหละที่มันเริ่มซับซ้อนแล้วก็เอ่อชวนหดหู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ได้ฉันคิดว่ามันทรงพลังมากๆของเรื่องนี้เลย คือภาพความหวัง การฟื้นตัวของครอบครัวตัวเอกนะคะ มันดันเกิดขึ้นตัดกันอย่างสิ้นเชิงเลย กับบรรยากาศของความตาย ความสิ้นหวังที่มันปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน
อ๋อ ใช่ใช่
ความสุขส่วนตัวของเขามันดำเนินไปพร้อมๆกับโศกนาฏกรรมของส่วนรวม เป็นความขัดแย้งที่มันแบบ เฮ้ย เสียดแทงใจมาก
จริงครับ เพราะในขณะที่สวนของเขากำลังงามเลยนะ โลกข้างนอกรั้วบ้านนี้มัน โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
มีเสียงปืนดังขึ้น ก็คือเสียงคนเลี้ยงหมูฆ่าตัวตาย เพราะเป็นหนี้จากการทำฟาร์มแล้วไปไม่รอด
โอ้
มียายแก่ๆเดินไปเก็บผักในไร่ข้างๆ ที่เขาเพิ่งพ่นยาฆ่าแมลงไป ก็เลยตาย หรือแม้แต่เด็กหนุ่มที่รับจ้างฉีดยาฆ่าหญ้า ก็เพิ่งตายไปอีกคน
โอ้โห
เสียงเพลงงานศพนี่กลายเป็นเรื่องปกติเลยครับ ได้ยินแทบจะไม่ได้หยุดหย่อน มาสะท้อนภาพรวมที่น่ากลัวมาก
ฟังแล้วหดหู่จังเลยค่ะ
ที่มันแย่ไปกว่านั้น คือสภาพการจัดการศพครับ คนตายเยอะมากจนเผาไม่ทัน
แล้ว แล้วเขาทำยังไงกันคะ
ต้องเอาศพไปกองทิ้งไว้บนภูเขาท้ายหมู่บ้านครับ
ฮะ จริงเหรอคะ เอาไปทิ้งกองไว้บนเขาเลย
ใช่ครับ ภาพที่เขาบรรยายถึงน้ำเหลืองน้ำจากซากศพที่มันเน่าเปื่อย ไหลลงลำธารหรือว่ามีหมาไปขุดคุ้ยซากศพ
โอ้ย ไม่ไหวเลยค่ะ
มันตอกย้ำสภาวะที่แบบวิกฤตมาก ความล่มสลายของชุมชนจริงๆ ที่มันเป็นผลมาจากวิธีการผลิตแบบนี้
มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าปัญหามันใหญ่กว่าแค่เรื่องสุขภาพของใครคนใดคนหนึ่งแล้วจริงๆ แต่มันกระทบไปถึงโครงสร้างสังคมสิ่งแวดล้อม แล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ
ครับผม
ความตายที่มันเยอะจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องชาชินไปแล้วนี่มันน่ากลัวจริงๆนะคะ
ครับ มาถึงช่วงท้ายๆของเรื่องแล้ว ตัวเอกเนี่ยนอกจากปลูกผักกินเองแล้ว เขายังปลูกดอกไม้ด้วยนะครับ
อ๋อ ปลูกดอกไม้ด้วย
ครับ ดอกไม้พวกนี้มันอาจจะเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความงามเล็กๆ ที่เขาพยายามสร้างขึ้นมา ท่ามกลางความเสื่อมโทรมรอบตัว
ค่ะ
มีคืนหนึ่งก่อนที่จะมีงานศพอีกงานในวันรุ่งขึ้น เขาก็ตัดดอกไม้จากสวนมาเตรียมไว้เยอะเลย ตั้งใจจะเอาไปช่วยงาน
ค่ะค่ะ
แต่พอตื่นเช้ามา ปรากฏว่าดอกไม้ทั้งหมดที่เตรียมไว้ มันหายไปหมดเลยจากเรือนเก็บของ
อ้าว หายไปไหนล่ะคะ
ไม่รู้เลยครับ หายไปแบบไร้ร่องรอย
การหายไปของดอกไม้เนี่ย ดิฉันว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ที่เป็นตัวแทนของความหวัง ความพยายามสร้างสิ่งดีๆ สิ่งสวยงามของตัวเอกนะคะ มันถูกพรากไป
ครับ
อาจจะอาจจะถูกขโมยไปโดยชาวบ้านคนอื่น เพื่อเอาไปใช้ในงานศพของญาติเขา ซึ่งมันก็สะท้อนความขัดสน ความสิ้นหวังในชุมชนได้เหมือนกัน
ก็เป็นไปได้ครับ
หรืออีกแง่หนึ่ง มันอาจจะถูกนำไปใช้เพื่อกลบเกลื่อนความจริงอันน่าสะพรึงกลัวบนภูเขา ที่เต็มไปด้วยซากศพนั้นก็ได้
อ๋อหมายถึงเอาไปกลบเกลื่อน
ค่ะ เหมือนพยายามจะเอาความงาม ความหอมไปปิดบังความเน่าเฟะที่มันมากเกินจะรับไหวแล้ว
อืม คิดแบบนี้ก็น่าขนลุกเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องก็ทิ้งท้ายไว้อีกครับ เป็นฉากที่ภรรยาของเขาตะโกนเรียกจากสวนหลังบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ชี้มือไปทางภูเขาลูกนั้นน่ะ
ภูเขาที่เป็นที่ทิ้งศพนั่นแหละครับ
แล้วไงต่อคะ
แล้วเรื่องก็ตัดจบเลย
อ้าว จบแบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ปล่อยให้คนอ่านสงสัยค้างอยู่แบบนั้นแหละว่าภรรยาเห็นอะไร ดอกไม้มันไปอยู่บนนั้น หรือมันมีอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นอยู่บนภูเขากันแน่ โห ความคลุมเครือในตอนจบนี่แหละค่ะ ที่ดิฉันว่ามันยิ่งทรงพลังเข้าไปใหญ่ มันเหมือนจะตอกย้ำเลยว่า ปัญหาที่เรื่องนี้พยายามจะบอกเราน่ะ มันใหญ่โต มันซับซ้อนเกินกว่าที่การกระทำของคนคนเดียวหรือครอบครัวเดียวจะไปแก้ไขอะไรมันได้ง่าย
ครับ ความหวังเล็กๆที่สร้างมา
ๆ ใช่ค่ะ ความหวังที่ตัวเอกอุตส่าห์สร้างขึ้นมา มันอาจจะเปราะบางมากๆ แล้วก็อาจจะถูกกลืนกลืนโดยปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย หรือมันอาจจะกำลังตั้งคำถามกับเราทุกคนก็ได้นะคะว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็น หรือเราพยายามจะมองข้ามมันไปเหมือนกับสิ่งที่ซ่อนอยู่บนภูเขาลูกนั้นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ มันคือราคาที่เราต้องจ่ายสำหรับวิถีชีวิตสมัยใหม่ หรือความสะดวกสบายที่เราได้รับอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่หนักจริง ๆ ครับ สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจเรื่องสั้น ไม่มีแล้วดอกไม้วางบนหลุมฝังศพเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพการตีแผ่ผลกระทบที่มันรุนแรงมากๆ ของระบบเกษตรอุตสาหกรรม แล้วก็อาหารสมัยใหม่
ค่ะ
ที่มันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องสุขภาพ แต่มันกัดกินไปถึงชีวิตผู้คนสังคมสิ่งแวดล้อมเลย เรื่องนี้แสดงให้เห็นความขัดแย้งที่น่าเศร้ามากๆนะครับ ระหว่างความหวังส่วนตัวของคนคนหนึ่งกับโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้นกับชุมชนโดยรวม
ใช่เลยค่ะ
แล้วมันก็กระตุ้นให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าไอ้สิ่งที่เรากินเราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมาจากไหน มันปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ แล้วคำถามสำคัญที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เรากลับไปคิดต่อก็คือ ในโลกที่ทุกอย่างมันซับซ้อนมันเชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนแค่ไม่กี่คน อย่างการหันมาทำเกษตรอินทรีย์ของตัวเอกนะคะ มันเพียงพอจริงๆหรอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในภาพรวมได้
นั่นสิครับ
หรือว่าเรื่องนี้กำลังสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น ว่าเบื้องหลังความสะดวกสบาย ความอุดมสมบูรณ์แบบที่เราเห็นแค่ผิวเผินในโลกยุคใหม่เนี่ย มันอาจจะมีความจริงที่น่ากลัว มีต้นทุนที่เรามองไม่เห็นซุกซ่อนอยู่ก็ได้ เหมือนกับความลับดำมืดบนภูเขาลูกนั้น ในตอนท้ายเรื่อง ที่รอวันจะส่งผลกระทบกลับมาหาเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เป็นประเด็นที่หนักแน่นแล้วก็ชวนให้เราต้องกลับมาทบทวนกันจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวที่เอ่อทั้งสวยงามและโหดร้ายในเวลาเดียวกันเรื่องนี้
ยินดีค่ะ
หวังว่าผู้ฟังจะได้รับแง่มุมอะไรกลับไปขบคิดต่อนะครับ และพบกันใหม่ในการพูดคุยเจาะลึกครั้งต่อไปในรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ